Audio Jungle.
สปอยอนิเมะจีน เรื่องระบบอัปเกรดสุดแกร่งตอนที่ 1 เริ่มตอนนี้มาเราได้เจอถังขยะกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ชายคนนี้เป็นพระเอกเรื่องนี้ของเรานั่นเอง ตอนนี้เขาอยู่ในห้องอันซกมกของเขากำลังนั่งอยู่หน้าคอมเพื่อเล่นเกม VR เกมนี้เป็นเกมออกใหม่ เขาได้ซื้อมาลองเล่นเพื่อที่จะได้ไอเทมโหดโหดเมื่อเขาเตรียมตัวเสร็จแล้วก็ได้เข้าไปในเกม ภายในเกมตัวละครเขาโผล่ลงมาจากฟ้าลงมายังพื้นดินสุดเท่ เขาได้เจอกับบอสกระป๋อมสุดแกร่ง บอสตัวนี้กำลังเดินออกจากรังมาหาเขา พร้อมรูปร่างและพลังที่น่ากลัว เมื่อมันอยู่ตรงหน้าพระเอกบอสตัวนี้ ได้พูดบอกว่าวันนี้เป็นวันดีข้าจะได้กินคนเป็นอร่อยอร่อยอีกคนแล้ว เจ้าจงมาเป็นอาหารของข้าซะเถอะ บอสตัวนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงมันได้เริ่มเปิดการโจมตีใส่พระเอกอย่างเต็มแรงไปหนึ่งหมัดจนพื้นดินกระจาย แต่พระเอกได้ถอยหลังหลบการโจมตีด้วยหมัดนี้ไปได้การโจมตีครั้งที่สองมันพ่นลำแสงลาวาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังมหาศาลใส่พระเอก แต่พระเอกเราพริ้วมากยังหลบได้ เช่นเคย การโจมตีครั้งถัดไปพระเอกก็หลบได้หมด พระเอกโจมตีสวนกลับใส่บอส แต่กลับโดนบอสจับทุ่มกับพื้นเขาปล่อยให้ตัวละครถูกบอสตัวนี้ทุบจนพื้นยุบพังไปหมด ภาพในตอนนี้เองเขาได้บิดขี้เกียจเขาเริ่มจะเอาจริงแล้ว จากนั้นเขาได้เสกดาบสุดโกงที่มีพลังสุดยอดออกมา เขาพุ่งใส่บอสตัวนี้ พร้อมโจมตีใส่มันอย่างรวดเร็ว เขาฟันดาบไปหลายสิบที จนบอสตัวนี้มีแสงพุ่งออกมาจากตัว จากนั้นร่างก็ระเบิดสลายกลายเป็นฝุ่น ไหนและรางวัลเคลียร์บอสของฉัน เขาบ่นพึมพำจู่ๆได้มีกลุ่มดอกไม้สีม่วงลอยมาตรงหน้าเขา มันลอยไปบนฟ้าอยู่ดีๆ มันได้กลายเป็นหญิงสาวน่ารักคนหนึ่งกำลังลอยมาหาเขา แต่เขาไม่สนอย่างอื่น เขาต่อยหญิงคนนั้นจนเป็นฝุ่น ที่เขาทำแบบนี้ เพราะอยากได้เพียงไอเทมสุดแกร่งเท่านั้น ในขณะที่เขากำลังบ่นเรื่องสังหารบอสแล้วทำไมไม่ได้ไอเทม ก็ได้มีเสียงหนึ่งกำลังหัวเราะชอบใจอยู่ใกล้ๆ เสียงนั้นออกมาจากเจ้ากระต่ายตัวนี้ มันกำลังขำที่พระเอกไม่สนใจเรื่องตัณหา ถึงกลับต่อยผู้หญิงจนเป็นฝุ่นผง ตัวพระเอกได้จับเจ้ากระต่ายมาแกล้ง แล้วถามทำไมไม่ให้ไอเทมกับข้า ให้อะไรก็ได้ที่เป็นไอเทมสุดโกง เจ้ากระต่ายน้อยตัวนี้ได้บอกกับพระเอกว่า ก็ได้เห็นทีว่าเจ้าเป็นคนแรกในรอบหลายปีที่ไม่สนตัณหา ข้าจะให้ของวิเศษที่สุดกับเจ้ามันคือ การข้ามมิติพระเอกก็งง ข้ามมิติ หรือภายในห้องชายหนุ่มคนนี้ได้มีพลังวิเศษบางอย่างทำให้เขากำลังข้ามมิติ จากนั้นภาพได้ตัดมายังหน้าผาแห่งหนึ่ง ที่แห่งนี้ทั้งมืดและน่ากลัว บนหน้าผานี้มีหญิงคนหนึ่งมีสีหน้ากังวล และกำลังกลัวอยู่ นางได้ตะโกนเรียกให้คนมาช่วย คนหน้าขาวได้พูดกับนางต่อให้เจ้าจะตะโกนเสียงดังแค่ไหน ก็ไม่มีใครหน้าไหนมาช่วยเจ้าหรอก เปล่าประโยชน์หน้า ส่วนเจ้านายน้อยของหล่อนมันก็โดนพวกข้าจัดการไปแล้ว มาปรนนิบัติพวกข้าแต่โดยดีเถอะ ทันใดนั้นพระเอกได้โผล่มาจากข้างบน หล่นลงมาอยู่หน้า พวกคนหน้าขาว เขาเองก็งงๆมาที่นี่ได้ยังไง เขาสงสัยว่าที่นี่คงเป็น quest พิเศษของตัวเกม เมื่อเคลียร์เสร็จคงได้รับรางวัล แต่หารู้ไม่ตอนนี้เขาได้ข้ามมิติมาแล้ว เขาหันหลังไปเจอหญิงสาวคนนี้กำลังจะถูกลวนลาม เขาก็บอกไปแกนี่อยากได้สาวงาม แต่ไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลยเนาะ ข้าจะสั่งสอนเจ้าแทนแม่แกเอง จากนั้นก็ถีบชายหน้าขาวหล่นหน้าผาไปอย่างไม่ใยดี คนหน้าขาวคนผอมได้ถามคนอ้วนว่า เราจัดการเจ้าหนุ่มนี่ไปแล้วไม่ใช่หรือ ทำไมมันถึงยังไม่ตาย มันมาโผล่ที่นี่ได้ยังไง เจ้าอ้วนก็บอกข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าก็อยู่กับเจ้า งั้นก็ดีเรามาฝังพวกมันทั้งสองคนทีเดียวเลย พอจบคำ พวกเขากำลังจะโจมตี พระเอกก็หันกลับมาพูดพวกแกก็แค่ NPC พวกแกจะเก่งแค่ไหนกัน ยักษ์ เจอวิชาไทเก๊กของข้าหน่อย เขาโจมตีไปยังท้องคนอ้วนคนนั้น เจ้าอ้วนนั่นไม่เป็นอะไรเลยแค่พุงกระเพื่อมเฉยๆ เจ้าอ้วนบอกมีครั้งแรก ต่อไปอย่าให้มีครั้งที่สองละครั้งที่สามก็ไม่ควรนะ พระเอกของเราก็ไม่ท้อ เขาไม่เชื่อว่าจะทำอะไรคนคนนี้ไม่ได้ เขาพุ่งไปโจมตีเจ้าอ้วนคนนี้รอบตัวแล้วถอยกลับมาครั้งนี้ เขามั่นใจมากว่าเจ้าอ้วนนั้นต้องเจ็บตัวแน่ แต่เจ้าอ้วนกลับตดออกมาพร้อมบอกกับพระเอกสบายเหลือเกินเจ้าหนูเจ้าไม่ต้องตายแล้ว เจ้ามาเป็นคนนวดให้ข้าดีกว่ามั้ง ถ้าเจ้าแสดงการนวดเสร็จแล้วงั้นถึงตาของข้าบ้างแล้ว เขาโดนเจ้าอ้วนซัดจนน่วม ถึงตอนนี้เขารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่เกม แต่เป็นของจริงเจ็บจริง เขาได้ขอร้องเจ้าอ้วนให้ปล่อยไป แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ถูกเจ้าอ้วนทำตกเหวลึกในการสปอยตอนแรกก็จบลงไปแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ